โอ้โหฟังเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยนะแล้วเรามีคลิปส่งคลิปเสียงด้วยคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีแชทมันด้วย พูดมันไม่ได้มันได้แล้วมันเป็นพระคุณผู้ชมฮะแล้วมันก็ไม่ควรเป็นพระด้วยถ้ามันทำจริงเนี่ยนะเปิดหน้าขึ้นมาหน่อยตุ้ยนุ้ยมาเชียวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าอาวาสวัดดังที่ศรีราชาอะไรท่านน่าจะทราบแล้วแหละเปิดภาพเหยื่อขึ้นมาก่อนได้ไหมวันนี้น้องเฟิร์นอายุ18ปีกับน้องแอนเนี่ยนะฮะอายุ13ปีบอกว่าโดนเจ้าอาวาสเอาไม่เป็นไร ขึ้นรูปของ ชื่ออะไรวะ
เรียกว่าเจ้าอาวาสค่ะ
เรียกชื่อได้ไหมล่ะก็ในเมื่อวันนี้ชื่อเขาเรียกชื่อเจ้าอาวาสประเด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะพระรูปอื่นไม่เกี่ยวนะต้องบอกก่อนมันต้องแยกกันนะคนไหนเลวเนี่ยก็ต้องจัดการมันเนี่ยนะฮะและยิ่งเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าด้วยนะแต่ต้องบอกก่อนนะเขามีสิทธิ์จะต่อสู้คดีเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดศาลยังไม่ตัดสินเหยื่อสองคนนี้เปิดใจว่าโดนเจ้าอาวาสครับลวงเข้าไปในกุฏิเนี่ยนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยจับสวิงกิ้ง
ค่ะ ค่ะ
รู้ใช่ไหมฮะสวิงกิ้งคืออะไรตอนแรกฟังบอกเฮ้ยมันได้ยังไงวะเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องเนี่ยเล่าให้ฟังมาร้องคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะฮะเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพี่เอกก็ช่วยเหลืออีกแล้ววันนี้ประเด็นคืออย่างนี้เขาบอกว่าต้นสายปลายเหตุเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวน้องเฟิร์นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นแฟนกับเด็กวัดถูกไหมเมย์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเด็กวัดเนี่ยพอมาอาศัยกับพระอยู่ก็คือเจ้าอาวาสรูปนี้แหละตุ้ยนุ้ยเนี่ยนะฮะผมเรียกว่าตุ้ยนุ้ยแล้วกันตุ้ยนุ้ยเนี่ยนะฮะมาอยู่กับตุ้ยนุ้ยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเจ้าอาวาสเหมือนเล็งผู้หญิงแล้วก็บอกกับเด็กวัดบอกว่าเฮ้ยมึงมาอยู่กับ
อืม
อาตมาใช่ไหมประมาณว่าถ้าอย่างนั้น ฉันเนี่ยอยากได้เมียเธอ
ค่ะ
ก็คือน้องเฟิร์น
อืม
ปรากฏว่าเด็กวัดผู้ชายอ่ะคุณผู้ชมฮะเขาก็เริ่มแบบเอ้ยจะทำยังไงอ่ะเพราะเขาไม่มีที่ไปพอเจ้าอาวาสบอกอยากได้เมียเธอ เขาก็เลยไปคุยกับเมียบอกว่าเนี่ยเจ้าอาวาสอยากได้เธอ แล้วเมียเองเนี่ยก็กลัวว่าถ้าสมมุติว่าไม่ยอมตกเป็นเมียเจ้าอาวาสเนี่ยจะไม่ได้อยู่วัดทุกคนจะถูกเฉดหัวออกจากวัดเนี่ยนะฮะยอมตัดสินใจไปเป็นเมียเจ้าอาวาส
ค่ะ
แต่เจ้าอาวาสยังไม่พอนะฮะเจ้าอาวาสชอบเด็ก13อีก
ใช่
เลยให้น้องเฟิร์นเนี่ยไปชวนเด็ก13มา
อืม
ที่มันพีคที่สุดต้องบอกว่าเลวที่สุดถ้าทำจริงนะถ้าทำจริง
ค่ะ
สวิงกิ้งเลย วันไหนเจ้าอาวาสเนี่ยจะได้กับเด็ก18ก็เอาเด็ก13เข้ามาด้วย แล้วบางครั้งเนี่ยนะฮะเอาเด็กวัดผู้ชายมาสวิงกิ้งร่วมกันด้วยเจ้าอาวาสได้หมดนะฮะเหมือนกับเป็นไฮบริดก็คือว่าได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชาย